การเดินทางสุดขอบฟ้า จากหิมาลัยที่ปากีสถานจนถึงแคชเมียร์ในอินเดีย และเลลาดักในทิเบตน้อย ที่เราเรียกว่า Little Tibet จนถึงเส้นทางสายไหม The Silk Road ที่เทือกเขาคาราโคลัมไฮเวย์ จนถึง ทะเลทรายโกบี ในจีน ล้วนแล้วแต่เป็นการค้นพบ ความหมายของการได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ มันเป็นความรู้สึก ที่ทำให้เราตระหนักรู้ถึงชีวิตอย่างลึกซึ้ง ชีวิตที่ไม่ได้มีเพียงแค่ลมหายใจ แต่คือการตระหนักรู้ถึงความเป็นมนุษย์ในทุกๆลมหายใจ มันคือความรู้สึก ของการค้นพบตัวเอง ที่ทำให้ผมตระหนักรู้ถึงชีวิตอย่างแท้จริง และนี่คือส่วนหนึ่งของ การเดินทาง ที่ไม่มีวันจบสิ้น ตราบเท่าที่เรายังมี หัวใจ ที่มีเรี่ยวแรง และมีพลัง ที่จะยืนหยัดและค้นพบ ความหมาย ของการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้นั่นเอง